ไปไปสองร้อยโลถึงบ่เด้ในนี่นี่
กลัว
ว้า
เขาเขาคือป้องลอยป้ายแหละ ถ้าเด็กกับที่ฮักมันนี่แหละ อีต้นรถ ป้าทงเขาเปลือกมาจัก
อีไอ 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 มาในตรงสองแล้วแล้วแล้ว
อะไร
แล้ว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 
อะไรมาพี่เบื้องนี่มาเบื้องนี่
เย้
สบายดีสบายสบายดี
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
ดีนะดีนะดีนะ
ดีก่อน
ดีกัน
มาสบายดีสบาย
อะไรบ้านสบาย
ดีนะดีนะโอ้ยหนาคือเลยเด้ดีดีดี
สบายสบายดีก่อน
กล่าวสบายดีสวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขทุกคนพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอันพี่น้อง มื้อนี้เฮาดำหน้าแล้วพี่น้อง ปีใหม่เนาะกับอาจอยและเพิ่นก็ได้เข้าเมื่อบ้านพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อที่แสนพิเศษแต่เขาเมื่อนอนบ้านเด้ดีใจเด้ หลังจากที่เพิ่นนอนหน้ามาประมาณสามสี่มื้อสี่มื้อนี่แหละ มื้อนี้ก็ได้เมื่อ ดีใจเห็นไหมพี่น้องเพราะว่าเฮาแล้วหน้าเด้อเนาะ ดีใจอหลี มาดำหน้า มาดำหน้าก็คือเหมาะเหมาะอยู่ว่ามื้อใดสิแล้วสุดท้ายก็ มื้อที่รอคอยหลายมื้อหลายวันก็มาฮอดพี่น้องเอ้ยเอาเมื่อบ่คาตั้งกล้อง
ข้าเหนียวเมื่อบ่จอย
เมื่อใส่
ปุ๊บอันในปีกับปุ๊บสองอัน
หรือว่าถ้าเฮายังสิมาหน้าอีกมื้ออื่น ก็บ่ได้เอาเมื่อ เตรียมของพี่น้อง
ครับดินเลยเนาะเอาตัวนี้เอาตัวนี้
เพราะว่าสิหาบักเงาะไปขายได้มือนะฮะขอหาไม่คาดบ่เห็นสิบ่หาไปขายจังใด
เออเอาเมื่อในไม้คานฮะ
มือหนึ่งหันอุ้มบักอ้น
แต่กระทือตัวนี้มั้ง
มือหนึ่งหาของ มือหนึ่งหันทั้งข้าวโพดทั้งบักเงาะถามอีแม่ว่าแม่ใช้แม่ข้านที่หาไปไม่ขายนักน้องอ้นเด้
นี่เอาตัวนี้มั้ง
ว่าสิหาของไปขายนักน้องอ้นเนี่ย
อันกระปุง
เบิดแล้วบ่
ปีกระปุงสองอัน
เอามาเนี่ยมาใส่กระตา
อีแม่ว่า อีแม่ว่าไม่คาดบ่ดีเบิด
น้อยเดียวเนาะของพวกเจ้า
ผมเด้บ่ได้เอาเนาะปี
ผมกันเอา
ผมทงยางเสือกันเอาซุมพนงข้างลำหน้าบ่ได้เอาเด้
โอ้
บันนั้นจะสิเอาเมื่อนะ
เนาะเมื่อน่ะไปหลอกขายข้าวโพดข้าวนะข้าวโพดก็มาเงาะคน
เอาใช่ใช่ใช่
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเอามา
เดียว มาเงาะประมาณเจ็ดโลนี่แหละข้าวโพดหันเพื่อมาหอนร้านเฮาก็เหลืออยู่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องโอ้พยกเขาอีกแล้ววันนี้
เข้าบ้านเข้าบ้านของเบิดเท่านี้นะพี่น้อง
เขาว่า มันเอาค้นของออกมาวันนี้เขาว่า
ได้อพยพเข้าบ้าน ไป เฮาขี่ไปเมื่อไป
ตัวใส่ปั๊บ
เบิดบ่เฮาขี่ซาเล้งสี่คนนี่
เบิดกะทางมันสบายหั่นแหละอยู่หม่องมันสบาย จะได้ลงหลายรอบอยู่ดอกกดสิฮักถึง
บอนมันยากก็ได้ดงหั้นแหละ
อย่ามันฮักถึง
หลายคนได้พี่น้อง เอาอยู่บ่ขาตั้งกล้อง
ได้ได้เอากระไรเอากระไร
ย้านว่า
เอาเลยนะ
ครับหาว่ามื้ออื่นสิออกมากินอันนั้นว่า
เอามืออื่นสวมมาเนาะ เอาออกแซ่แต่ท่านเอาแซ่เอาออกด้วยนะแกน
ว้าว
กะ แซ่ไว้แค่นี้แหละ
แช่ไว้อันนั้นบ่
เพื่อให้เราให้หน้า
แช่ไว้เวลาเฮา
ไว้เนียบ
ไว้นิบ ไปซ้อมไปซ้อมไปสามพี่น้อง กะ
กระปุกยังต้องกระโดดตบ
อันนี้ แนมเห็นหน้าแล้วแล้วก็ ดีดีใจพี่น้องย่างเมื่อแบบ บ่ได้กลับมาดำเลยมีแต่สิกลับมาเกี่ยว เบื้องนี้มันทันได้ขึ้นเด้อพี่น้องมันแบบว่า
กระดำ
เฮาหากะดำเบื้องนี้มันเขียวแล้วมัน
ดำไปช่องซ้ำมือเลย
มันขึ้นนะ คือมันสิตายนี่แหละพี่น้องแต่ว่ามันบ่ตาย มันทันได้ขึ้นซื่อๆ ข้ามปงพี่น้อง
สิม่วน
พาพาพามนุษย์ไปย่างก่อน
ยังแบบผ้าผ้าอดมือ
เออแล้วน้องโอนมาลุยเด้แต่มันสิม่วน ลุยน้ำ
พี่เจ้ามาบ่ได้ย่างไปทางเบิ่งงั้นสิลองย่างมาทางนี้เนาะพี่น้อง
เลิก
เลิกว่า
เลิกเป็นฟังมอง
พวกเฮาย่างแต่ทางนะ เดี๋ยวน้องอันสิย่างแหวกแนว มาย่างเบื้องนี้ เลิกพี่น้องเอ้ย แต่มันสิบ่แซ่บเท่าแบบดิบเนาะ อ้าเลิกๆ เพียงหัวเข่า ย่างบอนกลางเลยพี่น้อง กายหัวเข่า เพียงขาถ้วย
น้อยกว่าเก่า
ดินแข็งหลายๆแถวนี้ฮะ
คนบ่เที่ยวอะไรเนาะ
<laughs> ดินบ่ได้ดม ดินแข็ง
อ้าสัตว์หยาเอาขวดมาใส่เด้
เขาบ่เที่ยวเบื้องนั้นจนดินมันแข็ง
จักเพื่อนก็ไว้จอยเนาะนาซี่เนาะ
ฮะ นอนมาสี่คืน
สี่ สี่คืน
เราก็นอนหน้าวันเสาร์หนึ่งเสาร์สองสี่สามจันทร์สี่ข้างนี่ ไม่กับ ก่อนเขาก็นอนสี่คืน
หญ้าพี่น้อง
เออเจ้านอนสี่คืนก่อน
ก่อนคอยก็นอนคืนหนึ่งเทื่อนี้คอยก็นอนคืนหนึ่ง
เตรียมพี่น้องน้องอันมาผู้เดียวตอนขี่ซาเล้ง ไหวเป็นไหว <laughs> ขี่ผู้เดียว สิ่งแหกโค้งเขาเลยได้บอนนี้ เบิ่งที่ห้อยแหกโค้งเขามาพี่น้องเลย อ่ะชื่อเนี่ย ซิมในโทรศัพท์อ่ะ เอากระแจก็ อันนี้ลืมกระแจ
อย่าบอกนะ
ลืมแต่ก็ยังไปเอาแล้วจ้ะ
เออยังไม่เอาเลย
อ่ะเอามือแบนมึงมา
อีว่ามันสลันพักซิมไปให้ดีใจดิ
ถอยรถ
เลิกมา
ออกมา เด้อ
ใส่ทางไหนวะ
มาขึ้นมา มาพี่ขอจื้อก่อน ให้เจ้าขึ้นก่อน
มาเออป๊อก
ที่บ่ฮักเครื่องบ่ได้บัดนี้เนาะ
แต่คือนั่งกับอันนั่ง
จักโล
ไผหนักก็เจ้าก็นั่งรุมนะไอ้จอย
จักโลดิ
เออป๊อกถ้านั่งรุ่น
อืม
นั่งนี่
ให้แม่นั่งรุม
ตัวแบนเฮ้ยบ่บ่มาโดดแบบบ่
แบบบ่เบิ่ง
จังได้
มองได้ยากกันลงมาเนาะ
โลโลมันเป็นแบนวะ
เบิ่งมา
รัก
บ่แบนนะ
ขึ้นแม่
นั่งใส่นั่งจังซี่บ่
เออ
นั่งนี่
ปามีแต่นั่งรุม มีแต่ระดับ
นั่งก็ก็ได้แต่รุ่มยับไปกลางสิ
หกสิบขึ้นไป
กลางสินะ
ไปไปสองร้อยโลถึงบ่เด้ในนี่นี่
เออเออนั่งก็
บัว
ว้า
คอยก็คอยก็ป้องอีลอยไปแหละ
ไปมา เออ
ลอยใช่ไหม
ลอยไปแล้ว
ลอยไปลอยห้าสามสิบแต่
แน่ข้อยก็สี่
บ่
อ่ะ
ต่ำ
สิบ
ถือให้แหน่
อ่ะ
เทิงอยู่บ่ได้สี่สิบ
บ่ต่ำกว่าหกสิบ
มึงอ่ะสามสิบปลาย กับอัน
สองร้อยสองร้อยอ่ะ
มึงกับอันห่างกะลอยแด่
มันก็งานกันร้อยละ
มึงอันห้าสิบพี่สี่สิบ
สอง
อันไหนจะเราลงอ่ะ
สองร้อยปลายว้า
ประมาณห้าสิบ
น้ำหนักบัดนี้
ประมาณห้าสิบโล
ซาเล้งสิฮักมันนี่แหละ
อะไรเสียบัดนี้แหละ
เจ้าบ่นั่งเอียงเอียงน้ำหนักมาเบื้องนี้
นั่งข้างไหน
อยากนั่งเอียงเอียงน้ำหนักมาหาข่อยนะ อยากเอากระตาไปเบื้องนั้น
ยามมาหาอันบ่มันมันมันจังบ่หนักบ่
มันจังหนักเบื้องรถนะ
มันนักเหมือนรถ
มันจังขับง่าย จะน้อยสิขึ้นค่อยได้อยู่บ่ได้พี่น้อง
ลงเลย
ลงเลย
<laughs>
โอ้ยพอดีหักครึ่ง
พอดีหัก เดี๋ยวเวลาไปขึ้นค่อย
ขึ้นพอยก็หักครึ่งพอดี
แต่บางฮะจะค่อยนั่นนี่มันก็ยังสิหัก
น่ะ นี่ก็แอดแอดแอดแล้วนี่ ต้มตาคนเห่าเขาเลย
ฟ้าที่โทษพี่น้องเอ้ย
หักครึ่งวันนี้แล้วเนาะ
อืมหัก
เอ้ย
จอดเด้อ
จอดได้เลย
จอดตัวอีดุมพี่ จอดรถสิลง
จอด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 
จนบิดผุนเนี่ยบิดคอยผุนโดด
ผมน่าจะไปย่างไปทานบ้าง
ขอบคุณแล้วข่อยไอ้เจ้า
ไป
จอด
ตึกเด้ น้ำขึ้นบ่ดิ น้ำมาปัว
น้ำมากบ่บัด มันถึงเซ่นำเนาะ
บ่เห็นทางมันถ่ายว่าน้ำเซ่ มันกว้างมันเห็น อ้าบ่นี่
ลงอีกจากเคยมอง เฮ้ยลุกลุกลุกว่าอีตนโดด
อ้า วอีตัวรถเนาะโอ้ยมองนี่คือสิบ่รอด
ไปได้บ่นี่
มันสิรอดแล้วทั้งหนาคน เสือลงอีกมองข้างหน้านี่ จอดด้วยอันนี้ต้นโดดมองนี่ นี่มองข้างหน้านี่
ไหนบ่นี่บ่
เจอ อะ
มองกับปีนบ่นักเด้ทางกับปีน่ะ
หนา
ว้า
มันน่าแกจะรวยครับผม
บ่หนักก็ได้
รอเบี้ยวพอดีแหละเนาะ
อืม
มันเบื้องมันหนักเบื้องนะจนแบบว่า
อืม มันบินไปทางผู้
มัน มันเบี่ยงไปทางนั้น
เขาเป็นนางเอกมือหนึ่ง
ถูกไหมแม่
รอ
แล้วก็ลบ
รอเบี้ยว
ชุกกระปัก อุ้ย
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
ลงรอบเจ้า
อีเมลปะถอยก่อน
พอได้ก็จังชุกนะ
มันเอียง
ไปวิทย์นี่พี่โดดจังขี้ สากับสาน้ำกัน
โอ้เป็นมากเลยในบอเนี่ย
จุ่มจุ่ม
เมื่อกี้เขาคิดแล้วขยันก็ที่นี่อยู่
เรื่องนั้นบ่ได้ลงหรอก
โอ้ยังอีกทางหน้าเพื่อสองหมองสามหมอง
บ่ได้ลงข้างหน้าบ่รับประกัน
เพื่อนเพื่อนที่มีนนะจ๊ะ
เออบอลหันหันบ่รับประกัน
กราฟปนาเดียก็เสาให้ค่ะ
เสาไฟฟ้าก็บ่รับประกัน
อะไรแห้งล่มค่ะ
ถ้าบิดบอลกกเสาไฟฟ้าก็สำบาย
มาคนเดียวกูถูกเอาละจ้ะ เสาไฟฟ้า
ไปบ่ได้ดอกเนี่ย
อืม
ลงเองเนี่ย
ทางเปื้อนนี่
ได้
มันสิมันสิเบลอีกฮะ หน้ามันสิเบลอีก
ป้าโจ
มัน
มันหนักแฮะ
มันต่ำนู่น
มันตำนู่น มันก็เบลอีกยังวะ
แถมมันตามนู่นแถมมันก็หนักแน่นะ
ไปเลย
ตามมาเขาตามนู่นมันแบบตาคนลือ
จับเข้าดอก
ไปวิทย์ เบิ่งพี่น้องข้าง วิทย์พี่ดำ
มาคนเดียวกูยังขาดอยู่ค่ะ คนเดียวกูจะสบายแล้ว
แล้วพี่มานั่งเออลงก็ได้
ป้าที่ตัวอีตนโดด ป้าทงเขาเปลือกมาจาก
ไป นับไป เดี๋ยวเขาจะไปก่อน
เรื่องหนทาง
เอ้
มีตัวนี่
วิดีโอ
ใช่ได้
อ่านก็ได้
ตกดอก
ว้าย
เสียวได้บ่อนนี้
เสียวคืออย่างนี้เด้อ
เห็นบรรยากาศแบบนี้นะแบบว่า
อันนี้ว่า
สายสายทาง
บรรยากาศดี
ตะเบนบอดีเนี่ยได้ตะเบนบ่ท่าน ตะเบนมันอยากเมิดมื้อนี้
ตะเวนบ่ทันตกแบบแดงๆ
เขาเห็น เขาเห็นเพราะว่าในกล่องในกล่องเขาบ่เห็น
มื้อนี้ยัง มันเหมือดพ้นหน่อยนึง
งามเท่าสายตาเขาสายตาเขามันเห็นแบบ ชัดกว่า
บ่มีกล่องอิหยังสิมาคมชัดเข้าสายตาเขาว่า ว้าบรรยากาศ
ว่าบรรยากาศ
หน้าแถวคันนี้เขาเจ้าแล้วเบิดเด้เนาะ
เดี๋ยวว่าแล้วเดี๋ยวว่า เธออีสิได้นัดบ่ได้เธออีนี่ ป้าเขาบ่แม่งบ่เห็นข้าวเดียว อันขอสิลง
ลองลองลองมาซองโหลด
ลงลงก่อน
ลองมาซองโหลดแนวนี่
ลงวะ
อยู่บ่ได้ดอก
ป้าเขาบ่แม่งอ่ะเออปลาเขาบ่แม่งวะเขาบ่แม่งงามเป็นงาม
งามเลยจ้ะเนาะ
อืม
แบบจ้าเฮ้ย
งามบ่ดิ
ไอ้พี่กล้อง น่าจะช่วยนะพอดีเสือฝนมันมาดัด
เดี๋ยวมาดัดมาดัดได้เลย
เน่เน่
คุณมาแล้ว
ว้าเด่นมาดัดแต่ไกล
มาสองมาสาม ลูกส่งอยู่มาเลย
ตรงกับว่าได้นุ่งนะ
อีไอ อีไอ อีไอ
เอ้
บ่ได้นุ่งส่งอะไรอะไร
ยอะไรอะไรอะไร อะไร
อะไรอะไรอะไร
อะไรมาพี่เบื้องนี้เบื้องนี่
เย้
สบายดีสายปานสบายดี
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
ดีนะดีนะดีนะ
ดีก่อน
ดีกัน
มาสบายดีสายปาน
ใช่ไหมใช่ไหม
ดีนะดีนะโอ้ยหนาคือเลยเด้ดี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 
สายปานสบายดีก่อน
อะไรหัวนี่สิขึ้นนะ
เออสิ เอาขึ้นแน่ก็จะขึ้นนะ
อ่ะอึบ
โอ้ยจะมาเก่งอีเถามันก็สบายดีแต่ไกลๆผม
เอิม
อันที่ได้ตัดนะโยกน้องถึง
อ่า อ่ะจับจับอ่ะจับอ่ะ
น้ำออก
อ่ะจับอ่ะบ่ต้องปีนนะ
เอาเนี้ยไป
มาต้องปีนจับซื่อๆ
ลูกจับจับ จับซื่อๆบ่ต้องปีน
อ่าอีอีอะเฮ้ย
ม่วนนะฮะ
ไป
อ๋อสายป่านกับพ่อสายป่านเฮ้ย เนียว
อะไรตุ้มลูกตุ้ม ตุ้มลูก
คอยด้าน
เอ๊ะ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 
ซื้ออยู่บ่เด้
บ่ซื้อบ่ซื้อ
บ่ซื้อบ่
ไปไปไป
น้องนิวลง
ซื้อ ดีเพียว
ซื้อบ่
ป่วยไปทางของป่วยผู้ เออ
ป่วยเบิ่งนี่ก็บ่ซื้อ
ไปซื้อ
เออเจ้าต้องอ้วนนี่ข้างนี่
เบิ่งนี่บ่ซื้อ
เตะมาอีกจักหน่อย เออ
อืม
เออ เด
เฮ้ยนายเผาขึ้นมาลำมามุมแต่ปาน
้
เอาไปจ้า
ไปกินยังมา
จอน
อุ้มนะ
อ่ะสบายดีมั้งลูกสบายดีมั้ง
อุ้มละ
เออสมามุมแต่ปาน
บ้า
ฮะ ป้า ได้กะขีที่หนา
ไปกินยังมาเด้
จียะนะก็มุว้าย
ไปกินยังมาเนาะ บ่โอ้
อืม
ปีหน้า
จากว่า
อืมหนามุมคือผีโคเดี๋ยวได้ชูอีเท่านี้ มีเดี๋ยวฉันอันเท่าได้เห็นโชว์นี่อีเท่าตอนนี้ได้ฉันฮะ
มีมันเคยมานี่
โอ้ย ขี้ต้มได้เกิบ
หมอบ่ได้อาบน้ำได้หมอเฒ่าตัวนั้นนะ
อาบเลยเด้อาบแล้วนะ
ซาอยู่บ่หัว
บ่หนาเฮ้ย
ไข่อยู่เนาะ
อ่ะลงพอแหละ
ซาบ่ได้
กูเอาเสียมใส่รถมันคือเอาออกอัน
พอแหละทำนี่
ลุงแกนเราบ่เอา
เดี๋ยวจอยมันคือไห่ข่อยอุ้มเหมือนจอยปกตินี่
เป็นยังจะมาบ่เอาคือเป็นยัง
บ่เห็นหน้าได้มือบ่ บ่โอ้ยผู้นี้จะสาวผู้นี้ก็หอมเลยติเฮ้ย มาสาวหอมแน่มา หอมแน่ หอมแน่บ่เห็นลายมือนี่ ใช้ปานสิลงบ่
อย่าเฮ็ด
ลงบ่
ว่ามาแล้วนี่
ลงเออ
อย่าเฮ็ดน้องจังซั่น
มาหายเลยบ่
อย่าเห็นน้องอย่าเห็นน้อง
นิวมาโทรศัพท์ไม่ว่านิว
ไปลงไป
บอกว่ามาสากเอาไปแม่ก็ว่ามา
ไปลง ไปลงเบื้องนะใช่ปาน
เอาเอาอันนั้นลงนะ
พูนเบื้องข้างหลังยางมาทางหลังพี่
เอาน้องลงแน่มันลงบ่ได้
เขาไม่เขาให้ว่าเพิ่นนะมา
มามาพี่เฒ่าๆเดี๋ยวจะเอารถเข้าจงเนี่ย
มานี่ละปัน เอาลงท่านนี่ลูกอ่ะ
มึงแน่ปกติบ่เห็นเขาอุ้มเพิ่นจะขี่รถบ่ได้เพิ่นบ่เห็นข่อยลายมือว่ะ
กูจะคิดว่าเถิดมาเฮ้ยอีเท้าลูกอะมันก็เตอจมเลยชุมันก็เตอจมเลยชุก็เตอจมเลยชุ
บ้า
ตายสมัย
บ่เห็นสามสี่มือกึดเป็นกึดใหญ่เป็นใหญ่
สมัครได้ เฮ้ย
เอากะจ้า
เฮ้ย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  เฮ้ย
ว้าวอีเขียวเขียวเขาเขียวเขาไงไงจะมา
ไปลงลง
เป็นพากันมาดาดสองคนเพิ่นไปเอาลง
เขียว
เอาต่อไป
ไงว่าจะมาเขียวจะมาเขียวกันแท้ๆจะมาเขียวกันแท้ๆ
บ้านเข้าหาหรือบ้านกัน
ตอนนี้ก็มาฮอดเทือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องก็ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุมทุกคนพี่น้องที่เข้ามาติดตามและก็รับชมตรงนั้นเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย